Gen C Reporter วันนี้นะครับพาไปดูกิจกรรมอาสาของกลุ่มนักศึกษาสาขาทัศนศิลป์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับได้ร่วมการวาดภาพสมุนไพรชุมชนบนฝาผนังนะครับอาคารของศูนย์เรียนรู้สมุนไพรวัดคูเต่าอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับเพื่อสื่อสารคุณค่าภูมิปัญญาสมุนไพรพื้นบ้านผ่านงานศิลปะติดตามเรื่องนี้นะครับได้จากบัณฑิตอาสาตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ
สวนสมุนไพรตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา เป็นหนึ่งในพื้นที่เรียนรู้การใช้สมุนไพรในชีวิตประจำวันให้แก่คนในชุมชน ที่ชาวบ้านร่วมกันปลูก จนเกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรคุณธรรมวัดคูเต่า ทำการแปรรูปสมุนไพรในรูปแบบต่างๆ กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้นักศึกษาสาขาทัศนศิลป์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย กว่า ยี่สิบ คน มาร่วมกันออกแบบภาพวาดฝาผนัง อาคารศูนย์เรียนรู้สมุนไพร ผ่านรูปแบบงานศิลปะ
ได้นำเอาองค์ความรู้ด้านศิลปะนะคะ มาประยุกต์ใช้ในชุมชน สื่อให้คนในชุมชนได้ตระหนักถึงประโยชน์และความสำคัญนะคะ ถึงสมุนไพรในชุมชนค่ะ ได้มาสร้างองค์ความรู้สร้างสื่อนะคะว่าสมุนไพรเนี่ยต่างๆเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร เช่น ยาห้ารากนะคะ เอามาทำเป็นยาทำเป็นลูกประคบรักษาไข้ รักษาอาการปวดเมื่อย โดยใช้สื่อทางศิลปะนะคะ แสดงออกมานะคะ
อาคารหลังนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านสมุนไพรของชุมชน การออกแบบลวดลายบนฝาผนัง จะใช้ภาพสมุนไพรพื้นบ้านที่เป็นภูมิปัญญาชุมชน เช่น ยาห้าราก ลูกประคบ และภาพตัวละคร ที่สื่อถึงภูมิปัญญาการทำสมุนไพรพื้นบ้าน ผ่านการออกแบบร่วมกับชุมชน
ยินดีอย่างเป็นอย่างยิ่งที่ว่านักศึกษาจะมาแสดงความ องค์ความรู้ในการใช้พื้นที่ส่วนตรงนี้ ในการปฏิบัติอ่านลงลงงานจริง แล้วก็วัดก็ได้เปิดพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้นักศึกษาได้ มีความแสดงออกในในสาขาที่เรียนมา ซึ่งทางวัดก็มีเรื่องของสมุนไพรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกประคบแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ ให้ผู้ที่จะมาศึกษาได้ดูว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ว่าที่จะ ทำให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ ศึกษาเรื่องสมุนไพรต่อไปได้
ในวันนี้เนี่ยก็เป็นงานส่วนหนึ่งที่ดิฉันได้พานักศึกษาเนี่ยนะคะซึ่งเกิดจากการที่เขามีจิตอาสาอยากจะทำงานช่วยเหลือวัดตามที่ได้พูดคุยแล้วก็ตกลงกับเขาว่าถ้าเขาสนใจเราก็มาทำด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นในงานเนี่ยมันก็เกิดจากทำจากใจ นะคะทำจากใจมีจิตอาสาที่อยากจะ ได้เอาวิชาความรู้มาใช้กับชุมชนจริงๆ
นี่ก็เป็นการเปิดประสบการณ์เรียนรู้นอกพื้นที่ของกลุ่มนักศึกษาสาขาทัศนศิลป์ที่นำเอาความรู้ความสามารถมาส่งเสริมให้เกิดการรับรู้ให้คนในชุมชนและคนนอกพื้นที่ได้ตระหนักเห็นคุณค่าของสมุนไพรพื้นบ้าน นักข่าวพลเมือง บัณฑิตอาสาตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา รายงาน